Es mejor que te teman o que te quieran.
Buena pregunta. Lo mejor sería una mezcla, pero eso es difícil. Aunque puestos a elegir, prefiero que me teman.
มีคำเป็นล้านที่อยากจะเอื้อนและเอ่ยไป แต่ยังไม่รู้ว่าที่มีอยู่นั้นเอาไว้บอกใคร มีคนคุยอยู่ในไลน์มันก็ยังเป็นแง่ใน และบ่อยครั้งเราจนเก้อบางที่เผลอนอนหลับไป อยากจะ connect แต่ว่าเธอไม่เคยจะ get มีผู้หญิงอีกเป็นล้าน แต่ว่าเธอนั้นตรงสเปค ถ้าหากใจเธอยังว่างอยากชวนไปกินสเต็กพอกินเสร็จ ผมรับรองจะไม่ให้ใจคุณเจ็บ ผมจะเก็บใจคุณไว้ให้พ้นแสงนี่มันแรงที่คุณเห็นตามท้องทาง มันก็ยังดูไม่แมนมีแต่พวกอยากแสดงรอจังหวะเข้ามาแทน แต่ตัวเรายังไม่กล้าที่จะขอเธอเป็นแฟน วาสนาไม่ค่อยดีเลยมีแต่คนเข้ามาแกล้งพอจะมีสักกะทีแต่ดันเจอเจ้าที่แรงทำคะแนนอยู่ดีๆ รู้อีกทีมีคนแซงก็เจ็บช้ำมันทุกทีเลยเป็นได้แค่คนแพ้แล้วก็เกือบยังทำได้แค่คำว่าเกือบ
อ้อแพ้
เกือบจะกลืนแล้วแต่ว่าติดที่ลูกกระเดือก เกือบจะให้แล้วแต่ว่าเธอไม่ชอบกินเผือก เกือบจะเต็มแล้วดันละเหยจนแห้งจนเหือดอ่ะเกือบแล้วก็เกือบยังทำได้แค่คำว่าเกือบ เกือบจะกลืนแล้วแต่ว่าติดที่ลูกกระเดือก เกือบจะให้แล้วแต่ว่าเธอไม่ชอบกินเผือก เกือบจะเต็มแล้วดันเลยเหยจนแห้งจนเหือดว้าว
อ้อ
วันที่สิบสี่เดือนที่สองคู่ครองก็ยังไม่มาเธอไปอยู่ที่ไหน ผมพร้อมจะตามหา
อยู่ไหนอ่ะ
เธออยู่บนสวรรค์หรือสิ่งสถิตในโลกา
บ้าเปล่า
หวังว่าสักวันจะมีคนเข้ามาเมตตา ความรักเป็นเช่นไรผมก็ยังไม่คุ้นชิน สัญญาเธอมีแฟนจะพาล่องออกโบยบินจะขึ้นเหนือล่องใต้จะพาคุณไปเที่ยวกิน
ทำได้หรือเปล่า
ผมอยากให้คุณได้รู้
รู้ว่า
ว่ารักแท้มีอยู่จริง เจ็บมากี่ครั้งไม่อยากจะย้ำพูดอีกกี่ครั้งก็ไม่ได้ยินคุยมาตั้งนานเธอบอกพี่น้องเป็นได้แค่นั้นเลยเจ็บไม่ยั้งไอเรามันลั่นบรรลุซ้ำๆไม่มันจะช้ำอ่ะไม่อยากจะฉุดไม่อยากเหนียวรั้งถ้าอยากจะไปโปรดอย่ามองฉันตอนสุดท้ายอยู่กับเงากอดตัวเอง
แล้วยังไง
อยากคบใครเราก็ควรจะชัดเจนอ่ะมันไม่เหมือนอีสปอร์ตในเครื่องเพ
ยังไงวะ
ที่เราเปิดมันไม่ติดเราคิดอยากจะเปลี่ยนเกมเว้ย เกือบยังทำได้แค่คำว่าเกือบเกือบจะกลืนแล้วแต่ว่าติดที่ลูกกันเดือกเกือบจะให้แล้วแต่ว่าเธอไม่ชอบกินเผือกเกือบจะเต็มแล้วเดินเลยเหยจนแห้งจนเหือดแย่เกือบแล้วก็เกือบ เกือบแล้วก็เกือบ เกือบแล้วก็เกือบ เกือบแล้วก็เกือบยังทำได้แค่คำว่าเกือบ